ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
คาซึยะยูสุ
ชื่อเล่นล่ะ
ยูสุค่ะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
มาบอกติงตองพูดไม่รู้เรื่อง
วันเกิดล่ะ
สิบตุลาคม
อายุล่ะ
ไม่บอก
เพศของคุณล่ะ
เพศหญิง
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยห้าหกร้อยห้าเจ็ด
อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่บ้าน
จุดเด่นล่ะคะ
ไม่รู้สิ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
ปิกัจู
และที่ไหนเหรอ
นาริตี้
ตอนทักทายพูดอะไร
ดีค่ะ
ตอนจากลาล่ะคะ
บายบาย
โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มี
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ไม่มี
Fanart ล่ะ
ยูเซเบ
fan name ล่ะคะ
ไม่มี
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีชมพู
ของที่ชอบล่ะ
อืม
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ร้องเพลง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะคะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ได้หมด
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ชานมไข่มุก
ชอบมังงะแนวไหน
ได้หมดอะ
แนวอนิเมะล่ะ
ไอดอล
เกมสุดรัก
ไมครับ
เพลงที่ชอบล่ะ
ได้หมดอะ
ไม่ชอบอะไรเหรอ
สิ่งที่น่ากลัว
นับถือใครอยู่
กุเรชา
ความฝันของเธอล่ะ
รวย
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยูสุด้วยนะคะ